สวัสดีเพื่อนๆช่อง Money Man ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีวิธีการปิดการใช้งาน Google adsense มาเล่าให้ฟังครับ เหตุผลก็คือทำไมต้องปิดบัญชี Google adsense นะครับ ก็เนื่องจากว่าบางท่านอาจจะมีบัญชี Google adsense ซ้ำนะฮะหรือ สอง บัญชีพร้อมกันทำให้เราเปิดสร้างรายได้ใน YouTube ไม่ได้นะฮะจำเป็นต้องเปิดจะเป็นต้องปิดบัญชี Google adsense หนึ่ง บัญชีไปนะฮะ วันนี้มีขั้นตอนการทำอย่างไรไปดูกันครับ เพื่อนๆเปิด Google Chrome ขึ้นมาครับ จากนั้นไปที่รูปโปรไฟล์ของตัวเองนะครับ ด้านขวามือบนนะฮะ แล้วเลือกบัญชีของตัวเองนะฮะ จากนั้นไปที่ตัวจัดการ Google ครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นรอโหลดสักครู่นะครับ แล้วเพื่อนๆไปที่เมนูด้านซ้ายมือนะครับ เลือกเมนูการชำระเงินและการสมัครใช้บริการครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวแอดมินวงกลมให้นะฮะ อันนี้เพื่อนๆคลิกไปพร้อมกันเลยนะครับ หลังจากเลือกเข้ามาที่เมนูแล้วนะฮะ ให้ไปที่เมนูการชำระเงินนะ แล้วคลิกไปที่การจัดการการชำระเงินด้านล่างฮะ ตัวหนังสือสีน้ำเงินครับ ของเมนูการชำระเงินและการสมัครใช้บริการนะครับ อยู่อันดับแรกเลย รอระบบดาวน์โหลดสักครู่นะครับ หลังจากระบบขึ้นมาแล้วนะ ให้ให้เพื่อนๆไปที่การตั้งค่านะครับ ตรงนี้ครับ หลังจากไปที่การตั้งค่าแล้วนะฮะ รอระบบดาวน์โหลดสักครู่ ระหว่างรอระบบดาวน์โหลดยังไงกดฝากติดตามช่องด้วยนะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาด้านล่างนะฮะ ก่อนจะเลื่อนลงมาก็อาจจะดูโปรไฟล์ของตัวเองได้นะครับ ตรงนี้อาจจะมีโชว์โปรไฟล์ขึ้นมานะฮะ แล้วให้เพื่อนๆไปเลือกคำว่า เดี๋ยวนะสถานะการชำระเงิน สถานะโปรไฟล์การชำระเงินนะฮะ อยู่ล่างสุดเลยครับของเมนูตั้งค่านะครับ แล้วคลิกไปที่คำว่าปิดโปรไฟล์การชำระเงินนะฮะ ตัวหนังสือสีน้ำเงิน ตามที่ผมวงกลมไว้ให้นี่นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นระบบจะให้ใส่ username password นะฮะ ล็อกอิน ยืนยันตัวตนนะฮะ บางเครื่องในจุดนี้อาจจะไม่ต้องล็อกอินนะครับ แต่ว่ามันเป็นเป็นบางเครื่องเท่านั้นนะ ส่วนเครื่องของผมจะให้ยืนยันนะฮะ ก็รอรอไปครับ ระบบจะแสดงหน้าต่างการปิดโปรไฟล์การชำระเงินขึ้นมานะครับ ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมาด้านล่างฮะ แล้วก็ใส่เหตุผลนะฮะ เลือกเหตุผลข้อไหนก็ได้ครับ เดี๋ยวตัวอย่างในตัวอย่างนะผมจะเลือกข้อแรกนะฮะ ก็คือฉันเพิ่งค้นพบว่าฉันมีโปรไฟล์นี้ และฉันไม่ต้องการใช้นะฮะ ผมจะเลือกข้อแรกนะครับ ก็เพื่อนๆอาจจะคลิกไปพร้อมกันได้เลยนะครับ คลิกตามตามผมได้เลยนะครับ หลังจากคลิกแล้วนะฮะ พอคลิกแล้วให้เพื่อนๆเนี่ย กดปุ่มคำว่าดำเนินต่อได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ปุ่มสีน้ำเงินด้านล่างเลย นะฮะ ก็จากนั้นก็ กดคำว่าปิดโปรไฟล์การชำระเงินอีกครั้งครับ ตัวหนังสือสีน้ำเงินนะฮะ ก่อนจะก่อนจะปิดก็อ่านเงื่อนไขอีกทีนึงนะครับ มันมีเงื่อนไขให้อ่านอยู่นะฮะ ก็ปิดไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ ก็คลิกคลิกได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านนะฮะ โอเค หลังจากคลิกแล้วนะฮะ ขั้นตอนก็มีการเป็นการเสร็จสิ้นนะฮะ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเราปิดไปแล้วนะฮะ ให้เราไปคลิกที่ Gmail ของเรานะฮะ ย้ำว่าเป็น Gmail นะ ไปเปิดเขาเปิด Gmail นะฮะ ก็จะมีเมลฉบับหนึ่งขึ้นมานะฮะ ชื่อ Google Payment นะฮะ อ่า ก็จะเป็นเมลยืนยันการปิดการใช้งานไฟล์ปิดการใช้งานโปรไฟล์การชำระเงินของ Google นะฮะ คลิกเข้าไปนะฮะ ตรงนี้เราสามารถเปิดอ่านได้นะฮะ ผมจะลองเปิดอ่านของผมให้ให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่เราก็จะได้รับข้อความแบบนี้นะ คุณได้รับ คุณได้ปิดโปรไฟล์การชำระเงินการใช้บริการของ Google เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะก็เป็นกระบวนการที่เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ไม่มีอะไรนะฮะ ก็ง่ายๆอย่างนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้ายังไงก็รบกวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฝากติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ